สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกแล้วนะคะ ที่ร้านปฏิพัฒน์ออโต้เช่นเคยนะคะ วันนี้แบมจะมารีวิวเป็น Toyota Corolla Altis 1.6 E CNG นะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นติดแก๊ส CNG ติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะนี่สภาพสวยมากๆ ใหม่มากๆ สีบรอนซ์เทาน่าใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหารถติดแก๊สอยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นรถตัวปี 2017 นะคะ นี่โลโก้มาครบพร้อม มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ โลโก้ครบนะคะ ที่กระจกยังมีโลโก้โตโยต้าอยู่สมบูรณ์นะคะ ลูกค้า สีภายนอกสวยมากๆนะคะ ติดตั้งแก๊ส CNG แท้เดิมโรงงานเลยนะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าสบายใจได้ออกรถกับปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ไปชมภายในกันบ้าง ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าสีเบจ ไฟ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามีโหมดให้กดเป็น CNG นะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ 27,931 กิโลเท่านั้น นี่สวยมากๆนะคะ เป็นตัวเกียร์ออโต้ ตรงกลางมีช่องใส่แก้ว 2 ช่องนะคะ วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าออกรถไปสบายใจได้เลย เรามี รับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้านะคะ 6 เดือน หรือ 10,000 กิโลเมตรนะคะ นี่ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0942851746 นะคะ นัดชมรถ ปรึกษาเอกสารการซื้อขาย แจ้งได้เลยนะคะ โทรมาปรึกษาได้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ แบมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหน ฝากลูกค้าติดตามชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ